สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกหนูนะคะ ได้นำเสนอเรื่องเครื่องร่อนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติยาพรรักรอดเลขที่ 18 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาดา สักกำเนิดเลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาตาขาวทองเลขที่ 27 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริพรอินทรักษ์เลขที่ 31
และนี่ก็จะเป็นรูปแบบเครื่องร่อนที่เราจะทำกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ 1 ระบายสีตกแต่งแบบเครื่องร่อนค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราระบายสีเสร็จแล้ว ค่ะสำหรับขั้นตอนที่2นะคะ ให้นำแบบเครื่องร่อนที่เราระบายสีไว้นำไปติดกับกระดาษแรปบอนค่ะ จะใช้เป็นกาว TOA หรือว่ากาวอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะนำกรรไกรมาตัดกระดาษนะคะ แบบเครื่องร่อนนะคะของเรานะคะ ให้ออกเป็น3ส่วนกันนะคะ ก็จะได้เป็น3ส่วนแบบนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะวัดขนาดหลอดนะคะ ให้มีขนาด 2.5 7.5 แล้วก็ 5 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์นะคะในการกรีดนะคะ ตรงกลางหลอดนะคะ ที่เราวัดขนาดไว้นะคะ ระมัดระวังในการใช้คัตเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำแบบเครื่องร่อนใส่ตามที่หลอดที่เราตัดไว้ก่อนหน้านั้นได้เลยค่ะ ใส่ให้ครบตามช่องทั้ง3ส่วนเลยนะคะ เวลานำ3ชิ้นส่วนนะคะนำมาใส่ในตามช่องที่เรากรีดคัตเตอร์ไว้นะคะ ขอให้เราระวังกันนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้หลอดเปราะหรือแตะได้นะคะ ค่อยๆใส่กันนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะนำดินน้ำมันนะคะ มาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วนำดินน้ำมันนะคะ มาปิดตรงท้ายของเครื่องร่อนค่ะ เพื่อให้ถ่วงน้ำหนักนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะนำเทปใสนะคะ มาติดตรงตามรอยต่อนะคะ ที่เราทำไว้เนาะ มันจะได้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องร่อนลองไปทำกันดูได้เลยนะ ไม่ยากเลยค่ะ ตอนที่พวกเราทดลองเล่นนะคะ ก็ช่วงเวลานี้จะไม่ค่อยมีลมด้วยค่ะ ก็เลยจะทำให้เครื่องร่อนของเรานะคะ หักเหลงด้านล่างค่ะ